แล้วก่อนเลยนะคะ
อะไรดีจ๊ะแล้วก่อนนะคะ
นี่นะฮะ
แล้วก่อนเลยนะคะ
โอ้โหนะครับวันละ35 อย่างฮะสุดยอดมากครับ
พี่อย่างเดียวนะคะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมอยู่ที่ตลาดสตาร์ไนท์บาร์ซ่านะครับ ก็อยู่ที่ร้าน ข้าวแกงนะฮะ ก็ชื่อร้าน ลุงอ้วนนะครับ ตลาดไนท์บาร์ซ่านะฮะนี่นะฮะร้านข้าวแกงคนรุมนะครับร้านนี้ขายดีมากนะครับ นี่สวัสดีลุงอ้วนใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับผมโอ้โหนะฮะร้านข้าวแกงร้านใหญ่เลยนะครับร้านนี้
อ้วนสตาร์ไนท์แซ่บเวอร์
ร้านลุงอ้วนขายอยู่ซอยไหนนะครับ
ซอย 5ครับ
ตรงนี้จะเป็นซอย5นะครับ
ครับผม
นี่กับข้าวนะครับหลายอย่างเลยนะครับทุกคน
30 บาท
เป็น กับข้าวนะฮะกับข้าวถุงนะฮะตอนเย็นนะครับ ขายราคาเริ่มต้นนะฮะชุดเท่าไหร่ครับ
50 บาทมีผงกะหรี่อย่างเดียว60นอกนั้น
50 บาทนะครับผงกะหรี่อย่างเดียว60 บาทเนาะนี่นะครับตัวนี้60 บาทอย่างเดียวนะฮะนอกนั้นคือถุงละ50 บาทนะครับ โอ้ทำหลายอย่างมากนะครับ
หนึ่งกี่อย่างลองนับดูค่ะ
ครับผมวันละกี่อย่างครับเนี่ย
ประมาณ35 อย่างครับ
ประมาณ35 อย่างเลยนะครับโอ้โหนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับผมให้ดูทีละอย่างเลยนะครับ
สั่งได้นะคะ
นี่นะครับ เยอะมากครับ นี่ครับ
ไก่แซ่บไก่กรอบเกาหลีสไปซี่จ้าไก่ทอดร้อนๆจ้า
นี่โอ้หลายอย่างนะฮะนี่
ต้มไก่ใบมะขามอ่อนปลาดุกกรอบ
ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ
มีให้เลือกหลายอย่าง
นี่นะครับ
ไก่กรอบเกาหลีสไปซี่จ้า แล้วก่อนนะคะ
เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็น
สั่งได้นะคะ
ติดไมค์ได้ไหมครับครับผม
เสียบตรงไหนครับ
ตรง
มีกระเป๋าเสื้อนะครับ
นี่ฮะ ร้านลุงอ้วนนะครับ
ครับ
ขายที่นี่มานานหรือยังครับลุง
ก็หลายปีแล้วครับ
ประมาณกี่ปีครับบอกได้ไหม
10 กว่าตั้งแต่เริ่มเปิดที่เนี่ย
ตั้งแต่เริ่มเปิดตลาด
ใช่
สตาร์เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้ว่าตลาดที่นี่เขาเปิดมากี่ปีแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ขายตั้งแต่กี่โมงนะครับลุง
4 โมง ผมเริ่มเปิดตั้งแต่4 โมงเย็น
4 โมงเย็นนะครับจนไปถึงประมาณ3
ครับ ยัน4 ทุ่ม
ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับนะก็วันละ35อย่างเลยนะฮะ
ครับผม ประมาณ 35 อย่าง
อันนี้คือเราทำมาจากที่บ้านหรือว่ามาทำที่นี่ครับ
ทำที่บ้านมาครับ
ทำมาจากที่บ้านนะครับโอ้ที่เห็นหม้อด้านหลังนี่คือ
ใช่อุปกรณ์
อุปกรณ์
ใส่มาครับ
ที่ใส่กับข้าวมานะครับ
ครับผม
นี่นะฮะ เรียกได้ว่า ขายดีทุกอย่างทุกเมนูเลยใช่ไหมครับ
ก็ ขายดีทุกอย่าง
ครับผมนี่นะฮะอันนี้จะเป็นกะเพราเนาะ
กะเพราหมูกะเพราเครื่องใน
กะเพราเครื่องในนะครับอันนี้จะเป็น
ไก่ใบมะขามอ่อนต้มยำขาหมู
ครับผมต้มยำขาหมูนะฮะ
ครับแล้วไก่ผัดสะตอ
นี่ไก่ผัดสตออันนี้เป็นอะไรครับ
แล้วก็มีปลาดุกสดครับปลาดุกสดผัดเผ็ด
ปลาดุกสด ปลาดุกสดผัดเผ็ดนะครับอันนี้เป็น
ครับ ลาบหมูครับ
ลาบหมูนะฮะโอ้นี่ครับโอ้หลายอย่างมากครับ
ครับ ครับผม
มีพะโล้นะฮะ
ครับพะโล้ผัดบวบแล้วแต่นี่ปลาดุกทอดกรอบ
อันนี้ ปลาดุกทอดกรอบนะครับ
ครับผม
โอ้นะครับ เยอะมากนะฮะเดี๋ยวผมพาเดินดูมุมนู้นนะครับ
ครับผมได้ครับ
ขายดีนะตักกัน มันเลยนะฮะ
ปกติตัก4 คนครับ
นี่นะฮะเบอร์โทรร้านนะครับ
ครับผม
085 393 0499 นะครับ
นะคะมีอะไรเพิ่มไหมจ๊ะแล้วก่อนนะคะ
นี่ อันนี้เป็นอะไรครับลุงแนะนำผมหน่อยครับ
ไอ้นั่นต้มจืดหน่อไม้ครับ
ต้มจืดหน่อไม้นะครับอันนี้เป็น
ครับแล้วก็ต้มผักกาดดอง
ต้มผักกาดดองนะครับอันนี้เป็น
ครับแกงส้ม เนื้อปลาลอรี่แล้วก็มีแกงส้มใต้แกงเหลือง
ครับ แกงส้มใต้นะครับ
เรียกแกงเหลือง
อันนี้เป็น
ไก่แกงฟักกะทิไก่และแกงไตปลา
ไก่แกงฟัก อันนี้เป็นแกงไตปลาโอ้แสดงว่านี่คือมี
ครับ เกือบสี่
ตั้งแต่อาหารอีสานเหนือ
ครับอีสานไม่ปนเท่าไหร่ครับจะมีภาคกลางสี่ภาค
ครับ ส่วนมากจะหลักๆจะเป็นภาคกลางเยอะเนาะ
ครับสี่ภาค
ครับผม นี่นะฮะ
แล้วก็มีเทโพแกงหน่อไม้ดองแล้วก็แกงเขียวหวานไก่
ครับ
แล้วก็แกงขี้เหล็ก
นี่แกงขี้เหล็กนะฮะ
ครับผมแล้วก็พะแนงหมู
ครับพะแนงหมูนะครับ
ครับผมอันนี้แกงเป็ดผัดเผ็ดเป็ดแล้วก็ไก่บ้าน
อันนี้แกงเป็ดนะครับ
ครับอันนี้
อันนี้เผ็ดมากไหมครับตัวเนี้ย
ปานกลางครับรสชาติกำลังดีครับ
ปานกลางนะครับ ครับผม
สั่งได้นะคะ
แล้วก็อันนี้แกงคั่วกระดูกหมูอ่อน
ครับ
แล้วอันนี้แกงไก่บ้าน
เลือกได้นะคะเลือกก่อน
อันนี้เป็น
กับคั่วกลิ้งครับ
คั่วกลิ้ง
แล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่า
ครับผม
อันนี้เป็น
ไอ้นั่นผัดหน่อไม้สด
หน่อไม้สดนะฮะนี่ฮะ
ครับต้มจืดมะละ
ต้มจืดมะระโอ้มีหลายอย่างนะครับทุกคน
หลายอย่างครับ
มีหลายอย่าง
<laughs> ครับ
แล้วกันนะคะ
ตักนี่คือไม่มีเวลาพักเลยนะครับ
ก็ ตักเรื่อยๆนะครับแล้วแต่ตามลูกค้ามา
ตักเรื่อยๆเลยนะฮะ ครับผม ลูกค้ามาสั่งค่อยตักให้ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็ขายทางแอปด้วยอะไรด้วย
ครับ ร้านลุงอ้วนนี่คือในเขตระยองนี่คือมีรับออกงานไหมครับ
ก็มี
มีใช่ไหมครับ
ครับ ก็แล้วแต่เขาสั่ง
ครับ
ครับ
ก็เบอร์โทรร้านก็โทรมาสั่งได้เลยใช่ไหมส่วนมากจะเป็นงานอะไรครับลุง
ใช่ครับ ก็เลี้ยงแบบธรรมดาแบบทำบุญมั่งอะไรมั่ง
ครับผม
ครับ
ก็เราก็จะไปทำให้ถึงที่งานเลยใช่ไหมครับ
ครับ ก็ส่ง ทำแล้วก็ส่ง
ครับผมนี่นะฮะ ดูนะครับ
ครับ
ร้าน ลุงอ้วนนะตลาดสตาร์ไนท์บาซ่านะฮะเป็น กับข้าวนะครับ
สั่งได้นะคะเราไป
ข้าวถุงนะฮะขายดีมากนะฮะ
ข้าวราดแกงก็มีนะครับ ตามสั่งได้
ข้าวแกงถุง
ข้าวราดแกงได้
ข้าวราดแกงได้นะครับมีข้าวไหมครับ
มีครับ
มีด้วยนะฮะ
ครับข้าวราดแกงมีแล้ว
ครับผมถ้าเป็นราดราคาเท่าไหร่ครับ
ก็40 บาท
40 บาทนะครับ
ครับ สองอย่างราดได้สองอย่างสี่
ครับผม
เอาต้มมะระสองถุงเอาแต่เป็นชิ้นนะคะ อันนี้ไม่
นี่นะฮะ
เป็นปั้นไม่เอา
เอาชิ้นเล็กนะครับ
ครับผม นี่ต้มมะระนะครับ
อย่างเดียวนะคะ
อันนี้คือทั้งหมดนี่คือมีมาเติมอีกไหมครับ
เติมครับมีเติมครับ
มีนะฮะแสดงว่า
ครับ
คือจัดมาหม้อใหญ่
เติมตลอดครับใช่ครับ ครับอะไร พักน้องไก่นะครับ
นะครับ
รักนะคะ
โอ้โหนะครับวันละ35 อย่างนะสุดยอดมากครับ
ครับ
อันนี้คือทำตั้งแต่กี่โมงครับลุง
ประมาณเริ่มบ่ายโมงครับ
บ่ายโมงก็เริ่มทำแล้วก็เสร็จแล้วก็ออกมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เราเตรียมไว้ก่อนนะเตรียม
ครับ
วัตถุดิบไว้ก่อน
ครับ
แค่นี้นะคะ
อย่างเดียวนะคะเท่าไหร่คะ
นี่นะ
100
50 บาทหมดนะครับทุกอย่าง ก็มี อย่างเดียว
มีผงกะหรี่อย่างเดียว
ผัดผงกะหรี่อย่างเดียวนะฮะ 60 บาทนะครับ
ครับ 60บาท
นี่นะอันนี้คือทางร้านลุงนี่คือ สั่งผ่านฟู้ดแพนด้าก็ได้ใช่ไหมครับโอ้โห
ได้ครับ
เรียกได้ว่า Delivery ส่งถึงที่นะครับใครที่อยู่ ห้องพักหอพักนะครับ นี่นะครับ
อย่างเดียวนะคะ
นี่ฮะ50 บาทนะครับ
50 บาทค่ะ
ก็เป็นร้านน่าจะใหญ่สุดในตลาดสตาร์เลยนะครับที่เป็นขายกับข้าวแบบนี้นะครับ
สั่งได้นะคะรับไหนดีคะ พี่อย่างเดียวนะคะ มีอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เลือกก่อนไหนนะคะเลือกก่อนจ้า ร้านแนวก็อยากได้นะคะ
สั่งได้นะคะ
รับก่อนได้นะคะร้านนี้ก่อนจ้ารับข้าวก็มีนะคะรับก่อนจ้า
จับฉ่ายนะคะ เลือกก่อนเลยนะคะ
นี่ ต้มจับฉ่ายนะครับ คือ มาร้านเดียวนี่คือได้ครบทุกอย่าง เมนูนี่คือจะมีเปลี่ยนทุกวันไหมครับ
ก็มีเปลี่ยนเป็นบางอย่างครับ
มีเปลี่ยนเป็นบางอย่าง
ที่ไหนก็ เมนูหลักก็คือเอาไว้
อันไหนคือเป็น signature หรือว่าขายดีก็คือจะคงไว้
ใช่เอาไว้
ครับผม แสดงว่า
เพื่อผัดผักนี่เราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่ไม่แน่นอน
ครับ แสดงว่าเมนูที่ร้านนี่คือเอาจริงนี่คือมีกี่อย่างครับ
ถ้าทำก็ <laughs> เยอะมาก เพราะผม เคยอยู่สตาร์มาก่อนไง
เป็นร้อยเลยใช่ไหมครับ
ครับเยอะ
ครับ
ขึ้นอยู่กับเราทำอะครับ
แต่ ครับแต่ว่าคือทำมาที่หน้าร้านก็วันละ 35 อย่าง
เออ ใช่ประมาณนั้นครับ
แต่จริงๆเอาจริงคือทำมา รวมมา
30 35แล้วแต่
แล้วแต่กำลังไหว
ใช่
เอาจริงนี่คือทำมานี่คือถ้าหมุนเวียนมาแต่ละวันนี่ก็น่าจะเป็นร้อย ที่ร้านมี
มีเยอะมีให้เลือกหลากหลายครับ
<laughs> ครับมีเยอะ
ก่อนไหนนะคะแล้วก่อนจ้า
กับข้าว คนรุมแท้จริงนะครับ คนเข้าตลอดคนเข้าไม่ขาดเลยนะฮะแล้วก็จะมีแบบเป็นราดข้าวด้วยนะครับ
ใช่มีแบบราดข้าว
ครับ นี่ครับ นี่ต้มมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะดูนะฮะ
ขึ้นอยู่เลย
ควันยังขึ้นอยู่เลยนะครับ
ขึ้นเรื่อย
นี่
เลือกก่อนเลยนะคะ
อะไรดีจ้าแล้วก่อนนะคะ
นี่นะฮะ
เดียวกันหลักได้นะคะ
ต้มมะระนะครับทุกคน
แล้วก่อนเลยนะคะ
ๆโอเคครับ ได้ละ
ครับ อันนี้เป็นแกงหมูป่านะฮะ นี่แหละครับตัวนี้เป็นของโปรดสำหรับผมเลยนะครับทุกคน นี่
เดี๋ยวก่อนได้นะครับ
เมนูลาบนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้หนึ่งถุงครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป กินที่บ้านนะครับ
ชิ้นเล็กด้วย เครื่องเคียง โอเค
นี่นะฮะ อร่อยแซ่บเวอร์นะฮะ ร้านลุงอ้วนไนท์สตาร์พลาซ่านะฮะก็เป็นร้านกับข้าวนะฮะ ตอนเย็นๆนะครับก็ร้านเปิดตั้งแต่เวลา บ่าย 3ถึงประมาณ 4 ทุ่มนะครับก็แวะมาอุดหนุนแวะมา ซื้อได้นะครับ ก็ร้านลุงก็จะรับออกงาน อีเวนต์ออกงานนอกสถานที่ออกงานเลี้ยงต่างๆด้วยนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะฮะ 085 393 0499 นะครับ โอเคฮะคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม